ทีโทษทีโทษทีโทษทีไหนมาเกิดเกิดอะไรขึ้นครับพูดเลย
เล่าเลยนะครับ
ครับเล่าเลยครับเล่าเลย
ก็คืออย่างเงี้ยครับพวกผมอะไปเล่นกิจกรรมไอ้งานร้านกัน
งานร้านเล็กหรือใหญ่
ใช่ครับเลยครับ
อ่ะงานร้านเล็กอ่ะฮะ
เสร็จแล้วก็ฝั่ง KOD อ่ะเขามาบอกว่า ตองตองควยครับ เสร็จแล้วทางน้องผมไอ้เจเสร็จยังไงต่อนะ
อืม
ไปแล้วต่อว่าแบบเออแพ้เหรอยังไม่ได้เจอกันเลยอะไรเงี้ย
เออ ก็คือเขาแพ้ก็คือน้องผมมาเดินไปบอกแพ้แล้วเหรออะไรเงี้ยครับแล้วเสร็จ เขาบอกนั้นไปเล่นก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเจอค่อยมาคุยกัน
อือฮะ
พอคุยกันสักพักหนึ่งเขาก็วิ่งมาแทงพวกผมคนหนึ่ง พวกผมก็ได้ได้ตีกันตรงนั้นครับ ตีกันเสร็จ
อือฮึก็คือมีการสวนกันละ
ใช่ครับพอตีกันเสร็จ
มึงพูดไปไปดิ
ทางเขาก็ชุบพวกผมขึ้นมา
ฟัง ฟังกู
แล้วก็ทาง
มึงบอก มึงบอกมึงพูดในวอนะแต่มึงลืมปรับวงไมค์นะ
รีวายเขาบอกกับน้องผมว่า บอกว่าไงนะเจ
เดี๋ยวนะอ่าคนชื่อรีวายนี้ชื่อใช่ไหมชื่อรีวายใช่ไหม
ใช่ครับ
คือใครคือฝั่ง KOD
ใช่ครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
เขาบอกว่าไงนะ
หยอกหยอกเล่นมั้งล้อเล่นล้อเล่นหยอกเล่น
อ่ะ
หยอกเล่นนี่คือหมายถึงอ่าโอเคโอเค
แทงพวกผมอะแทงแทงเล่นๆนะครับ
อ่าฮะโอเคอ่า
อ่าใช่ครับผมพูดจริงแล้วเขาพูดกับผมมาว่าเขาอยากแก้
ใช่ครับก็เขาบอกว่าหยอกเล่นใช่ไหมผมก็ได้ถ้าถ้าอย่างนั้นอ่ะก็ก็ได้ครับเดี๋ยวแก้กันก็ได้
แก้กันในที่นี้คือ
ก็ ก็คือ story ก่อนหน้านี้คือผมแพ้เขาครับ
อ่าฮะ
ผมก็เลยคิดว่าเออถ้าถ้าอยากเล่นกันจริงได้ผมไม่มีปัญหาผมให้เล่นได้อยู่แล้ว
อ่าฮะ
จริงๆเดินมาบอกหรืออะไรเงี้ยผมผมก็เล่นให้ได้อยู่แล้วครับไม่ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
โอเคอ่าเดี๋ยวนะอ่าอ่าโอเคผมก็เบรกแป๊บนี้แป๊บหนึ่งก็คือสเก็ตเล่ามาเท่านี้มันเรื่องเรื่องเรื่องมีประมาณนี้เนาะแล้วก็มีการตีกันเนาะ
ใช่ครับ
ทีนี้อ่า KOD เรามีตรงไหนเพิ่มเติมไหมครับกับสิ่งที่สเก็ตแลนเล่า
พูดเรียบร้อยพูดไปบ้างดิว่าแบบ
มาตอนตอนแรกแค่อันนี้แหละครับเล่นกันนั่นแหละครับเพราะว่าผมรู้จักกับน้องไงก็รู้จักกับพี่เขาใช่ใช่ครับ
อ๋อแต่ก็คือมีการพูดจริงๆนั่นแหละถูกต้องไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
โอเคโอเค แล้วทีนี้อ่ามีการแทงกันไปรอบหนึ่งแล้วทีนี้ชุบขึ้นมาแล้วบอกว่าหยอกเล่นแล้วทำไมถึงได้มีแทงกันซ้ำอีก
แต่ว่า อ่าน่าจะเป็นเรื่องเรื่องแก้ครับ
ก็นั่นแหละครับเรื่องที่เขาบอกพูดจะแก้นี่แหละครับ
ใช่ใช่
เรื่องจะแก้อ่ะแล้วทำไมถึงแทงซ้ำ
ก็ก็คือ ก็คือเขาเขาแทงผมใช่ไหมครับอ่าชุบผมขึ้นมาเสร็จผมบอกก็ได้ถ้าถ้าหยอกเล่นอย่างเงี้ยก็คือไหนๆก็นี่แล้วก็แก้กันก็ได้ผมก็คุยกับเขาดีๆนะครับแล้วเขาว่ามาแทงซ้ำผมอีกทีหนึ่ง
อือฮึแล้วทีนี้ยังไงต่อเพราะผมได้ยินมาว่ามีมากกว่านี้นะ
คือเขาเขาสวนมาตั้งแต่รอบแรกครับที่ผมแทงเขารอบแรกอ่ะ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
ผมชุบมา ชุบมาคุยอีกรอบครับ
อืมแล้วก็แทงอีกรอบหนึ่ง
ก็สวนกันดีครับ
อืมแล้วทีนี้มีอีกรอบไหม
ใช่ครับ
มีครับมีที่โรงพยาบาลโดนดักที่โรงพยาบาลครับก็ตีนที่โรงพยาบาลครับ
อืมโอเค กี่รอบที่โรงพยาบาลเนี่ยกี่รอบ
น่าจะอีกสามไฟต์มั้งครับ
ผมตีมาประมาณสามรอบครับ
สามสี่ไฟต์
เรารู้ใช่ไหมว่าสิ่งที่ทำมันผิด เราไม่ได้ให้มีตีนอกสภานะเรารู้ตัวกันบ้างไหม
อ่ะอันนี้ผมผมไม่ทราบแล้ว
อืม มันไปตีกันนอกสภาอย่างนี้ต่อไปจะมีสภาไว้ทำหาอะไรอ่ะ
ถ้าไปทางไหนก็เจ็บ
โอ้ย
มันไม่ใช่เรื่องนะ แล้วเรียกก็กว่าจะพากันมา ผมเรียกโคตรนานเลยนะ
อ๋อผมผมรอหมอครับ
อ่าสั่ง KOD รอหมอใช่มีคนมาแจ้งผม
ฝั่งผมมามามาถึงแล้วก็
อืม
น่าจะไม่ทันแล้วครับ
ยืนรอนาน อ่าไม่ทันใช่ทีนี้
ใช่ครับ
อืม ได้มีโทษปรับจากหมอไหมครับ ทั้งคู่
ยังครับยัง
ไม่ได้มีโทษปรับอะไรจากหมอโอเคเดี๋ยวสักครู่นะ
โดนสวน
โอเค ทีนี้เราจะ อันนี้คู่ไหนมีมีฝั่งไหนมี story อยู่แล้วบ้างไหม มีไหมหรือว่าไม่มี
ไม่มีค่ะ
ไม่มีครับ
ไม่มีทั้งคู่โอเค มี protect ไหมทั้งคู่
มี ตองคิงพี่มีโปรเทค
ผม
ตองคิงมี protect มีทั้งคู่ด้วย
<coughs> ผมมีครับ
มีทั้งคู่เลยเหรอ
ผมผมมีครับ
ใช่ครับ
โอ้โห นี่กูปรับเต็มเลยนะเนี่ยถ้ากูปรับเนี่ยทั้งสองฝั่งเอาแต่เดี๋ยวคุยเล่นกันดีกว่า
โอ้ย
เราเล่นเราเล่นเราเราเลือกที่จะเล่นกันไหม เล่นแหละ
ได้ได้ครับ
เล่นครับเล่นเล่น
กี่ fight ครับ
ห้าห้าไฟครับ
ห้าไฟก็ได้ครับ
ห้า fight ห้า M เหรอ เงินเดิมพันเท่าไหร่
<coughs> ผมคุยกับเขามาเขาบอกว่าสิบเอ็มก็ได้ครับ
อ่ะ ว่าไง เอาไงครับ
ได้ครับไม่ได้ครับ
เอาสิบ M ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะถ้าเอาสิบ M งั้นผมขอไม่ปรับเรื่อง
ครับ
protect นะครับ เพราะถ้าถ้าเล่น ห้า M ผมขอปรับแหละ เพราะผมก็มองว่าเรื่องเนี้ย ผมไม่ค่อยได้อยากให้เล่น ห้า M เท่าไหร่อะผมอยากใส่เพิ่มแม่งมากกว่านั้นด้วย อยากอยากรู้เหมือนกันเพราะว่าเราตีกันไปหลายไฟเนาะ ซึ่งตามหลักปกติแล้วผมอยากปรับเราทั้งคู่นะ
ครับ
ไฟละห้าแสนเราซักกันไปสามไฟสี่ไฟ ก็ล้านห้าสองล้านแต่แล้วก็มี protect ด้วยทั้งคู่มี protect ด้วย อาจจะโดนฝั่งละสามล้านสี่ล้านแล้วแต่แต่ผมก็ยกออกไปนะกันทั้งคู่เลยนะครับ เราเลือกที่จะเล่นห้าไฟสิบ เอ็ม ก็โอเค วันครับ
แล้วไอ้ผมถามในเรื่องเรื่องการมี
วันนี้ครับ
protect นี่คือ เราต้องไม่ไม่สวนใช่ไหมครับ ป้องกันตัวไม่ได้ใช่ไหมครับ
ควรจะไม่สวนครับควรจะไม่สวนถ้าเราสวนเราอาจจะโดนปลดด้วยครับ
โอเคครับ
เพราะว่าเราสามารถใช้ overlay มาแจ้งสภาได้เลยเขาจะถูกปรับแน่นอน โอเค วันไหนเอ่ย
วันนี้ครับ
วันวันนี้ครับ
วันนี้ได้อยู่ไหมสภาได้
ได้ครับ
ได้อยู่เนาะสิบสองโอเคก
ได้ครับพี่ได้ได้
ี่โมงจ๊ะ
สักสามทุ่มไหมครับ
ก็ไงครับอ่าตองคิงสามทุ่ม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อันนี้คือผมเลือกเลือกได้ครับหรือว่าไงครับ
โอเคครับ ลองลองลองคุยกันก่อนลองคุยกันก่อนถ้าเราเลือกไม่ได้ผมจะเป็นคนเลือกกำหนดเอง ด้วยด้วยกฎอยู่แล้ว ถ้าเลือกไม่ได้มันจะเป็นสองทุ่มครึ่งครับ ถ้าตกลงกันไม่ได้
เมื่อกี้เขาบอกกี่ทุ่มนะครับ
นี่แหละครับเดิมพันหกสูงนี่แหละครับ
สามทุ่มครับสามทุ่ม
สาม
มันจะได้กล้าเล่นกันหน่อย สิบ เอ็ม อ่ะ
ได้ครับสักสามทุ่มก็ได้ครับ
โอเคงั้นก็เป็นวันนี้สามทุ่มนะครับห้าไฟสิบ
ถ้ามันพลาดมันก็แค่เสียแค่นั้นแหละ
เอ็มนะครับ ปืนสามกระบอกปกตินะ
เยอะ
ทั้งคู่
ๆครับผม
อ่าขอเบอร์ฝั่งละคนครับเอาฝั่ง อ่า KOD ก่อนก็ได้ เบอร์เบอร์อะไรครับ
ไอ้โฉ ให้ให้เบอร์ไป
แปดสองตัวครับแปดสองตัว
แปดสองตัวโอเคฝั่งตองคิงครับเบอร์อะไรครับ
ใช่ครับใช่ครับ
สี่สองตัวครับ
สี่สองตัวโอ้เบอร์สวยด้วยขายไหม
อย่างนี้นะครับ
คู่เลยไม่ขายนะ
เดิมพันเยอะ
ไม่ครับไม่
มันตีกันมาแล้วเดือดๆอ่ะก็ต้องเดิมพันสูง
ตีตีตีกันเมื่อไหร่ จนเมื่อไหร่เอาเบอร์มาขายได้นะผมพร้อมซื้อ
อ๋อ
อ่า
ๆฮะ
พูดเล่นพูดเล่นครับพูดเล่นพูดเล่น
<laughs>
ก็ อ่า เรื่องปลด cooldown ไม่สามารถปลดเอาคนเข้าได้นะครับเนื่องนอกจากว่าท่านจะไปคุยกันมาจากนอกสภาแล้ว leader ทั้งคู่จับมือกันมาบอกสภาเองนะครับ มีคำถามข้อไหนไหมครับในเรื่องนี้
ไม่มีครับไม่มี
โอเคตองเคมีไหมไม่มีนะ
ไม่มีครับ
โอเคระหว่างนี้ห้ามมีการด่าแซะหรือขับรถชนใดๆทั้งสิ้นนะครับถ้ามีสภาขออนุญาตปรับทุกกรณีนะครับ เข้าใจตรงกันนะครับแยกย้ายนะครับจนกว่าจะเจอกันวันนี้สามทุ่มครับแยกย้ายได้เลย
โอเคครับ
ครับขอบ
ครับขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
สภา
ครับ
พี่อ้วน
ขอบคุณครับพี่อ้วนขอบคุณมากครับ
เบอร์สนใจขายเมื่อไหร่บอกนะทั้งคู่เลย
เว้ยกูบอกไม่เว้ยกูบอกแล้วว่ามันมันไม่ควรจัดรายการตั้งแต่แรกเว้ยไอ้โจ๊กอะไอ้เหี้ยแม่งทำไมมึงต้องคิดรายการอะไรแบบนี้วะโจ๊ก
ฮัลโหล ฮัลโหลพี่